ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้หนุ่มเมืองชลก็มีแนวมาอ้างพี่น้องนะครับ ได้ต้มหน่อไม้โจดครับ หรือว่าหน่อโจดครับ ก็น้องมาแต่ทางอุบลเพิ่นเอามาฝากครับ ได้หน่อโจดมา ผมก็เลยจะมาตำน้ำพริกปลาทูครับ ก็ต้มปลาทูมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขบวนการตำกันครับ ทำเป็นน้ำพริกกินกับต้มหน่อไม้ ครับ ผมก็ได้คั่วพริกไว้แล้วเนาะครับเนาะ คั่วพริกคั่วหอมใส่กัน ก็สิมาตำน้ำพริก ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโขลกพริกก่อนนะครับ ตำพริกก่อน เดี๋ยวจั่งจะมาค่อยแกะปลาใส่เนาะครับเนาะ ครับ ละเอียดเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะปลาใส่ครับ แกะปลาใส่แป๊บนึงครับ ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ หลายเติบครับ ปลาสองตัว สองตัวใหญ่ครับ ผมก็จะกะตำไว้เผื่อไว้มื้อหน้านำเนาะครับเนาะ แล้วเราต้มตัวเดียวเราก็เฮ็ดให้มันได้หลายมื้อหลายคาบ มันคร้านเปิดแก๊สได้เทื่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอได้กินกับผักครับพี่น้อง น้ำพริก อาจจะกินบ่อยแน่ น้ำพริกมันกินง่าย หาแนวกินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย โอเคครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำซุปมาใส่ครับ นี่ครับ เอาน้ำซุปมาใส่ครับพี่น้อง ใส่จักประมาณนี้ซะก่อนเนาะ ลองเบิ่งก่อนครับ คันมันยังข้นอยู่ก็ยังมาเพิ่มเติมได้ครับ ข้นอยู่ครับ เกือบลืมทีเด็ดครับ <laughs> แป้งนัว แป้งนัวนี่ต้องใส่ได้ครับ บ่ใส่บ่แซ่บครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตักแบ่งไว้ก่อนเนาะครับเนาะ โอเคครับ ผมได้ตักแบ่งไปส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อว่าเฮากินบ่เบิดเนาะ เฮาได้กินอีกคาบหนึ่งครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เหลือ เดี๋ยวเฮาใส่หอมก่อนครับ ครับ ได้ผักชีต้นหอมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอใส่ไปก่อน ส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวส่วนหนึ่งก็เฮาเอาไว้โรยหน้าครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมตักก่อน ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเฮามาโรยหน้าจักหน่อยก่อน หอมโรยหน้าเนาะ เสร็จพิธีครับ น้ำพริก กินกับต้มหน่อไม้ครับ เดี๋ยวผมขอจัดผักก่อนครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง น้ำพริกกินกับต้มหน่อไม้ น้ำพริกปลาทูครับ ผักกินกับก็แตงกวา ถั่วฝักยาวครับ ก็มีมะเขือ หน่อไม้ดองครับ ผักกาดแก้วเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ